ไม่ได้ผลเลย
ไม่ได้การ ร่างกายของมัน แกร่งยิ่งกว่าเล็กซี่อีกนะ ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนคนใหม่อย่างนั้นเหรอ
ยินดีต้อนรับ The Shadow นายคือคนที่สาม
ทุกลำ Strike Formation ประกอบร่าง
เร็วชะมัดเลย
ฝีมือไม่เลวนี่
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน Nexus ตอน คำอธิษฐาน
ずぶ濡れになったままでアクセルを踏み込んで、あの頃の情熱をもみ消す。高鳴る鼓動はバレる。がむしゃらだったあの頃の僕に僕がほらもう見つかれる。 Oh no 後ろなんか見ずに走り続けてきたけど、知らぬ間に甘い誘惑に流されていたんだ。 Oh パワーを絞り出せ、裸のままの欲望で僕はちっぽけな青い果実でしょ。勇気をねじり出せ、今の現実に満足したら届かないこの想い。今日からは今日からの、明日からは明日からの新しいストーリー刻めばいいでしょう。 Can't risk it so bad to me. Don't stop 'cause I've been chasing around. 風を抜き去って届かせるこの想い。
เจ้ามนุษย์อุลตร้าแมน
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
น่าจะอยู่แถวนี้ หรือว่าจะเป็น คนนั้น
อ้าวหนุ่มน้อยกลับเอาเช้าเลยเนี่ย
ผมไม่ได้ไปเที่ยวถึงเช้าหรอกครับก็ผมนะคนดังเดี๋ยวคนนั้นก็เรียกคนนี้ก็เรียก
อ๋อ โอ้โห
ผมละปวดหัวจะตายเกิดมาหล่อ
ว้า ไอ้หมอนี่ <laughs> มันแน่
โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้
นี่ นายใช่ไหม ที่คอยมาสอดแนมฉันน่ะ นายใช่ไหมบอกมา
อะไรนายพูดเรื่องอะไร
ไม่ต้องมาทำไก่แล้วนะ นายแอบตามฉันมาถึงนี่อ่ะ
แล้วตกลงนายเป็นใครกันแน่
ใครเหรอ
นายเป็นใครกันแน่บอกมา
ตกลงนี่ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
นี่ เป็นอะไรไปอ่ะ นี่ใช่นายจริงเหรอ
อะไรเนี่ย
จนกว่าแผลจะหายดีเนี่ยนายห้ามแกออกนะ ฉันไม่มีจุดประสงค์ร้ายหรอก ฉันน่ะเป็นนักบินหน่วยรบพิทักษ์โลกไง
อะไรนะจริงเหรอ
จริงสิ
เฮ้ยเท่สุดๆเลยอ่ะ
อันนี้กินอะไรลองท้องไปก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยกำลังหิวอยู่พอดีเลย อืมอร่อย อร่อยมาก
ตกลงนายเป็นใครกันแน่
ผมชื่อเซนจุเป็นลูกจ้างในสวนสนุกอย่างที่เห็นไงขายขนมไข่รูปหมีน้อยโชว์หุ่นตุ๊กตาก็ทำของพวกนั้นให้เด็กๆ การแนะนำตัวก็จบเพียงแค่นี้
สรุปว่านายน่ะ จะไม่ยอมเผยอะไรมากกว่านี้ใช่หรือเปล่าฮะ
ใช่จะคาดคั้นก็บอกได้แค่นี้
นี่นายฟังนะ
แต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วยทำแผลให้ผม เออคุณคือ
โคมง ฉันชื่อโคมงคาสกิ
ขอบคุณมากคุณโคมง
งั้นวันนี้ก็พักผ่อนสักวันหนึ่งนะ
เออคุณโคมงครับ แล้วตกลง เรื่องของผม เออ
ฉันไม่พูดหรอก ไม่บอกใครหรอก ฉันไปนะ
อ่ะเดี๋ยวครับผมออกไปส่งฮะจะออกไปทำงานด้วย
ไม่ได้ วันนี้นายต้องหยุดพักผ่อนก่อน
ฮะ
ฉันบอกเขาแล้วว่านายมีญาติมาก็เลยขอลาหยุดวันหนึ่งไง
แล้วคุณบอกว่าเป็นญาติผมเหรอ
ก็ใช่สิ
นี่คุณบอกว่าเป็นพี่ชายผมงั้นเหรอ
ใครจะกล้าพูดแบบนั้นเล่า
งั้นไปบอกเขาไงอ่ะ
ก็ ลูกพี่ลูกน้อง
<laughs> มาคุณเดียวร้ายชะมัดเลย ที่นี่ดีมากเลยนะถ้าเดินไปตรงโน้นน่ะจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าด้วย
แสงแดดยามเช้า สายลมพัดผ่าน แค่เรื่องธรรมดาที่เราเห็นกันจนชินแล้ว แต่ว่าเรนกลับเห็นเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้ม ตอนนั้นผมเองก็ยังไม่รู้หรอกว่าทำไมเรนถึงได้ปลาบปลื้มกับสิ่งเหล่านี้นะ ผมไม่เข้าใจจริงๆนี่ พักผ่อนให้มากเลย
รู้แล้วครับ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
นายเองเหรอ ลูกพี่ลูกน้องของเรน ฉันอยากจะคุย เรื่องของเรนซะหน่อย
ให้ไปเฝ้าสังเกตการณ์
ใช่และคนที่เราจับตาดู ฉันส่งข้อมูลทั้งหมดไปให้เธอแล้ว ให้เธอออกไปปฏิบัติการได้เลย
ค่ะ
ตกลงจะบอกฉันได้หรือยังคะ ว่าเป้าหมายเนี่ยเขามีความสำคัญยังไง
เรื่องนี้พวกเธอไม่จำเป็นต้องรู้นี่นะ เธอมีหน้าที่รายงานข้อมูลทั้งหมดส่งตรงมาให้ฉันเท่านั้น
ทำไมตอนนั้นเราถึงไม่รีบแกะรอยตามดูนามิสคนใหม่ไปล่ะคะ ถ้าเรารีบตามเข้าไปเราต้องได้ตัวเขาแน่เลย
การแกะรอยดูนามิสไม่ใช่หน้าที่เรานะ คมง ฉันขอสั่งห้ามนายด้วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วนายได้เจอกับดูนามิสหรือเปล่า
เปล่าครับ ผมไม่ได้เจอเขาหรอกครับ
ขอบอกไว้ก่อนนะ ดูนามิสคนใหม่เนี่ยคงไม่ได้มีจิตใจเป็นมนุษย์เหมือนฮิเมยะหรอก คนบางคนก็บ้าอำนาจ ถึงได้ยอมให้ความมืดครอบงำจิตใจ
ฉันอยากจะคุยด้วยเรื่องของเรน ตกลงที่บอกฉันได้ไหมว่าเรนเคยมีเรื่องอะไรที่โน่น
ที่โน่นนะ
ไม่ต้องเล่ามาให้หมดก็ได้นะ ฉันรู้อยู่แล้ว เพราะตอนนั้นที่ฉันเข้าไปในห้องของเขาเนี่ย พอดีตอนนั้นเขาไม่อยู่นะ นี่อะไร เรนเนี่ยมาจากเมืองดัลลัสที่อเมริกาใช่ไหม เขาบินมานี่คนเดียวเพื่อมาทำงานในสวนสนุก มันก็ต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆเลย ฉันเองก็เป็นเพื่อนสนิทของเขานะ มีอะไรช่วยได้ฉันก็อยากจะช่วย นายเองก็รู้ใช่ไหม ว่าเรนมาจากดัลลัส
เออ อ๋อ ใช่ ถ้าเราเข้าไปดู ในฐานข้อมูลของทิว ก็น่าเจอข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเรนบ้างนะ ข้อมูลทั้งหมดถูกล็อกเอาไว้อย่างนั้นเหรอ กลุ่ม พี พี แล้วกลุ่ม พี พี มันคืออะไร มันคืออะไรนะ นี่ก็ถูกล็อก เป็นข้อมูลลับเหรอ ต้องใช้ password ด้วยเหรอ แล้วกลุ่ม พี พี เนี่ย มันคืออะไรกัน
นอกจากเราแล้ว ยังมีคนอื่นที่จับตาดูเป้าหมายนี้ด้วย
เธอชื่ออะไรอ่ะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิถามว่าเธอน่ะ เธอชื่ออะไรบอกสิ ฉันชื่อเซนจูนะ นี่ เพิ่งมาครั้งแรกเหรอ นัดเพื่อนไว้หรือเปล่า ไปดื่มกาแฟก่อนมา
ตายแล้ว คลาดกับเป้าหมายซะแล้ว เออ ค่ะมิโซะค่ะ
ฉันเองนะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง
เรียบร้อยดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
มิตสึโอะ
รู้จักชื่อฉันได้ยังไง
อืม
ตัวเมื่อกี้นี่เองอะ
อืม อ่าเอาอร่อยมากเลย นี่แหละของโปรดฉันเลยล่ะ อืม อร่อยนะกินสิ อืม แล้วมิซูโอะ ชอบไปนั่งภาวนาที่เกิดเหตุ แบบนั้นเป็นประจำเลยเหรอ อย่าให้ที่นี่ต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้อีก เธอชอบไปนั่งภาวนาแบบนั้น ประจำเลยใช่ไหม
ทำไม เธอถึงรู้ล่ะ
ขอโทษนะ คือฉันไม่ตั้งใจทำให้เธอตกใจหรอก แล้วมาอีกนะ เจอฉันได้ที่นี่ทุกวันเลย
ปัญหาก็คือความมืดที่มาดูดมันไปมีชื่อ codename ว่ากันเทรา และเจ้านี่ก็คือส่วนหนึ่งของ Dark Field
ดาร์กฟิลเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะครับ คนที่สร้าง Dark Field ขึ้นมาก็คือยอดมนุษย์อุลตร้าแมนสีดำและนั่นคือมิสึโรกิแต่มันนั่นตายไปแล้ว ถูกต้อง Dark Field นี้ มิสึโรกิไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมา มันมาจากห้วงมิติมืดที่ติดลบ และเป็น Dark Field ชนิดเดียวกับของเดิม
งั้นก็แปลว่า
นี่ถือเป็นพลังลึกลับที่เกิดขึ้นมาพูดง่ายๆคือมี Unknown Handle เป็นคนสร้างมันขึ้นมาจากภายนอก
Unknown Handle
มันอาศัยพลังมืด สร้าง Dark Field ขึ้นมาเพื่อจะเล่นงานพวกเรา
แปลว่าเราต้องเจอศัตรูตัวฉกาจเข้าแล้ว
ใช่ และ Dark Field ที่ Unknown Handle เป็นคนสร้างขึ้นมา ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องจัดการเป็นอันดับแรกเลย และในตอนนี้ ผมก็กำลังทำการวิเคราะห์เรื่องนี้อยู่ ส่วนเจ้าหน้าที่ฮิชิโฮริให้รีบวิเคราะห์เรื่องการเทราด้วย ตกลงครับ จบการประชุม
เออนากิ
เอ่อ อิซัสเตเตอร์ครับ พลุพีพีเนี่ยคืออะไรพอจะทราบไหมครับ อิซัสเตเตอร์ครับ
ขอตัวก่อนนะ ไม่น่าเชื่อว่า ดูนามิสคนที่สาม จะเป็นเด็กโปรเมธีอุส
แล้วมิซูโอะน่ะ ชอบไปนั่งภาวนาในที่เกิดเหตุ แบบนั้นประจำเลยเหรอ
ตกลง ผู้ชายเป็นใครกันแน่นะ
ไม่ได้เจอกันสักนานนะยู
ก็สองปีกว่าได้แล้วมั้ง
街の空は歪む。君は何色に見えるの。人は列を作って目を伏せて歩く。この時代勝ち残るのはクールでタフな人らしい。例えば僕が安心できる居場所どこにあるのでしょう。赤く熱い鼓動張り裂けそうな胸を突き出し、こんな横で終わる僕じゃないってことを伝えたい。赤く熱い鼓動、それは自分だけしか聞こえない。孤独、その痛みさえ僕の鼓動を早くさせてくんだ。